ขับรถเที่ยวแบบ road trip กับประเทศที่เป็นจุดหมายปลายทางยอดฮิตของคนไทย ที่นี่มีดีอะไรทำไมใครๆก็อยากมาเยือนสักครั้งในชีวิต และยังทำให้หลายคนหลงเสน่ห์จนต้องกลับมาซ้ำๆ และนี่คือประเทศญี่ปุ่นนั่นเองครับ แล้วในทริปนี้เราจะขับรถเที่ยวกันในโซนเกาะคิวชูครับ ซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของประเทศญี่ปุ่น โดยเราจะไปทั้งหมด 4 เมืองนั่นก็คือ เมืองอาโซะ เมืองยูฟูอิน เมืองเปปุ ปิดท้ายด้วยเมืองมิยาซากิ ไปเที่ยวชมธรรมชาติในช่วงใบไม้เปลี่ยนสี ทริปนี้ผมนั่งเครื่องจากไทยประมาณ 5 ชั่วโมง ก็ถึงจุดหมายปลายทางที่สนามบินฟุกุโอกะ แน่นอนครับว่ามาเที่ยวต่างประเทศแบบนี้ การทำประกันการเดินทางเป็นอะไรที่สำคัญมากๆ เพราะเหตุการณ์ไม่คาดฝันอาจเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลา เช่น ทรัพย์สินสูญหาย เที่ยวบินถูกยกเลิกกระทันหัน เกิดอุบัติเหตุ หรือมีอาการเจ็บป่วยระหว่างการเดินทาง และเพื่อความไม่ประมาททำประกันเอาไว้จะได้คุ้มครองทั้งชีวิตและทรัพย์สินของเรา รวมทั้งดูแลค่ารักษาพยาบาลต่างๆ และที่สำคัญค่าเบี้ยประกันการเดินทาง ราคาไม่แพงอย่างที่คิดนะครับ เบี้ยประกันหลักร้อย แต่ความคุ้มครองคุ้มค่ามากจริงๆครับ เพิ่มความอุ่นใจให้เราเที่ยวได้แบบจัดเต็มตลอดทริปสำหรับใครที่อยากทราบข้อมูลเกี่ยวกับการทำประกันให้สอบถามไปที่คปภ.ซึ่งทางคปภ.มีหน้าที่ช่วยคุ้มครองผู้บริโภค ติดต่อคปภ.ที่สายด่วน 1186 หรือ www.oic.or.th รวมทั้งโซเชียลมีเดียช่องทางต่างๆ ตามนี้ได้เลยครับ เริ่มต้นทริปด้วยการขับรถมาเที่ยวกันที่ทาคาโมริเดงงาคุ ที่นี่เป็นหมู่บ้านเก่าแก่ที่ขึ้นชื่อเรื่องเมนูปิ้งย่างเดนกาคุ ซึ่งใช้วัตถุดิบจากท้องถิ่นมาย่างบนเตาถ่านแบบโบราณ บรรยากาศในร้านดูคลาสสิกมากๆ มีคุณป้าคอยให้บริการย่างให้ด้วย บางอย่างผมก็สั่งมากินแบบไม่รู้หรอกครับว่ามันคืออะไร แต่อร่อยดีนะครับ ชอบเลย แล้วเราไปต่อกันที่คุซาเซริครับ ระหว่างที่ขับรถมาที่นี่วิวสวยตลอดทางเลยครับ แล้วก็จะมีม้าออกมาเดินเล่นในทุ่งหญ้าให้ feel country มาก ไฮไลท์ของที่นี่จะเป็นทุ่งหญ้ากว้างใหญ่โอบล้อมด้วยภูเขาไฟสำหรับใครที่ชอบขับรถเที่ยวแบบ road trip จะต้องถูกใจแน่นอนครับ เพราะที่นี่วิวเด็ดมาก ซึ่งวันที่ผมมาบางช่วงก็มีฝนตกลมแรง อากาศหนาวมากๆเลยครับ แวะเที่ยวภูเขาไฟอาโซะหนึ่งในภูเขาไฟที่ใหญ่ที่สุดในโลกและยังคุกรุ่นอยู่ ซึ่งจะเห็นเลยครับว่าที่นี่มีควันพุ่งอยู่ตลอดเวลา และถึงแม้ว่าเราจะยืนอยู่ตรงปากปล่องภูเขาไฟ แต่อากาศก็ไม่ร้อนเลยสักนิด แล้วอากาศยังเย็นมาก เย็นจนหูเนี่ยชาไปเลยครับ เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ไม่ควรพลาดเลย หลังจากนั้นผมก็ขับรถต่อไปยังเมืองยูฟูอิน เมืองเล็กๆบนเกาะคิวชู ช่วงที่ผมมาจะเป็นช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีพอดีครับแวบแรกที่เห็นคือว้าวมาก วิวสวยมากๆ มาชมวิวทะเลสาบ